ครับผมครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับกะสวัสดีกัน อีกเช่นเคยครับกับวันนี้วันเสาร์วันจันทร์นะครับผม กะพบพ้อกันกับบ่าวปัญญาเช่นเคยครับบ่าวปัญญาคนเมืองร้อยเกินครับ พอดีมื้อนี้มีโอกาสครับผม มาเที่ยวไอ้ ปราสาทนะครับ ปราสาทพนมรุ้งครับ นี่บรรยากาศโอ้เด็กน้อยหลายครับพี่น้อง <laughs> เด็กน้อยมาท่องเที่ยว นะครับ พอดีมื้อนี้ไอ้ทางผ่านครับเลยลองแวะเบิ่งครับ บ่เคยมาดอกครับผมนี่ครั้งแรกครับ อืม อ่าพนมรุ้ง นี่ครับ เด็กน้อยมาเที่ยวกัน <laughs> บักหลายหนึ่งครับ อืม อืม ย่างขึ้นมาหอบอยู่เดะครับนี่ นะครับผู้ใดเคยมาเที่ยวก็คอมเมนต์เข้ามา เว้าสู่กันฟังแหน่ครับ นี่ อุทยานประวัติศาสตร์นะครับ พนมรุ้งนะครับ นี่ ไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันครับ
ไปแล้วไม่ได้แล้ว ไปร้านยายเองดิไปซื้อขนมห่อใหญ่
เด็กน้อยมาเที่ยว <laughs> หาคันรถ ทางเข้า ลงทะเบียนครับ
เขียนให้เรานำ
ไป
ไม่ต้องเขียน เขียนแล้ว
มามาเขียนแล้ว
ไม่จ้ะ อืมหนุ่มแล้วมัน
นั่นล่ะ <laughs> เด็กน้อยฟึบ <laughs> เออ
เออ นอนนอนนิ่งแล้ว
นนิ่งมากเลยครับนะโอ้
ถ่ายรูปมาเห็นก็บ่ได้อีกแล้ว
โอ้ นะครับ สูงด้วยนะครับนี่ อืม อันนี้แค่ทางขึ้นครับ
อุ้ยใกล้ถึงแล้วเอง ตอนขึ้นนะ นี่
ห้ามห้ามลงเฟซเด้อนี่ <laughs> นี่ครับผม โอ้ สูงครับ ไปต่ออีกครับวันนี้ อู้ หนาวคักครับนี่ ไหนครับพี่น้องทางบ้านหนาวแล้วไปครับนี่ ทางนี้คือหนาวแล้วเด้ <laughs> หายไปครับ เออ
เป็นแถวใจเย็น
โอ้
มาถือ
เบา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  อ่ะครับตกปราสาท ไกลเติบ โอ้ นี่ฮอดแล้วครับ อันนี้ฐานด้านรอบ ตกปราสาททางไหน ดูบรรยากาศนะครับผม <laughs> ฮะ ไกลเติบอยู่ <laughs> ครับ เป็นหินเป็นก้อนนะครับผมนี่ เฮ็ดแน่นอนอีหลีครับ ไกลเติบครับ <laughs> ทางเดินเนาะ ครั้งแรกครับ ครั้งแรกที่มาครับผมนี่ นะครับ มาครั้งแรก แก้วมังกรนั่นก็ขึ้นไปอยู่เทิงกกไม้ ต้นแก้วมังกรเนี่ยก็ขึ้นไปอยู่เทิงนั้น <laughs> มันก็สิไปอยู่เทิงต้นขาม เห็นบ่อยู่เทิงภูเขาเลยเด้ หวายลงไปหาบน้ำทั้งล่างพู้นพู้น
เอาหาบไปช่างแล้วมีคนหาบเนาะ
เนาะ ข้างล่างเป็นหนองน้ำเสยแหม ใครอยู่ได้มาตอนเย็นเนาะ แม่น แต่มาตอนร้อนนี่บ่เป็นตามาเลยโอ้โห <laughs> วิวดีครับผมอากาศอื้อหนาว หนาวครับพี่น้อง อืม นะครับ มาใกล้ฮอดแล้วครับ นี่ครับวิวบรรยากาศครับพี่น้อง มาครั้งแรกครับผู้ใดเคยมาแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้ครับผม ว่าปัญญานี่เที่ยแรก ตอนนี้ก็หนาวแล้วครับ หนาวจนแหล่พี่น้องเอ้ย อากาศเย็นครับ โอ้ ต้น ต้นมะม่วงเก่าแก่บ่นี่ครับ <laughs> นี่ไหม กกม่วงเก่าแก่แต่สมัยใดนี่ครับ พิสูจน์อายุก่อนนี่ <laughs> นะ บรรยากาศครับ พญานาคครับ มาบัดทีนี้ครับขึ้นเทิงๆครับบัดทีนี้ ไกลเด้อครับผมพี่น้อง เนาะ งึดสมัยแต่กี้นะครับเพิ่นสร้างได้เนาะนี่แหม เพิ่นเอาหินเป็นก้อนเป็นก้อนมาวางเนาะครับนี่ สุดยอดอีหลี หินวางนะครับสระพร้อมนี่ เป็นร่อง เก่งเขาอีหลีครับ คนสมัยโบราณนะครับ อันนี้เขาเจาะรูครับเวลาหิ้ว นี่ที่เห็นเป็นรูเนี่ยครับ เจาะเอาเชือกห้อยหิ้ว หิ้วขึ้นมา ว้าว สุดยอดเลยครับ ครับ ถึงแล้วครับผม ถึงตัวปราสาทแล้ว นะครับ โอ้สระบัวพร้อม มาถึงแล้วครับผม เราเข้าไปเบิ่งกันครับ นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งทางในกันครับผม มาถึงแล้วครับ อืม โอ้ใหญ่อีหลีครับ ใหญ่จริงครับ พี่น้อง กว้างอีหลีเลยครับว่าว่าสิบ่กว้างปานใด กว้างใหญ่อีหลี อืม อืม อ้อม โอ้กว้างอยู่ครับผมว่ามันสิบ่กว้างปานใดนี่กว้างอยู่ เนี่ยครับนี่ มันทะลุหัวเขาทางนี้พร้อมครับ พี่น้อง นี่ครับ โอ้ ขี่รถขึ้นมาพี้ก็ได้ตัวนี้ <laughs> พลาดแล้วครับแต่ ครับพี่น้องเดี๋ยว บ่าวปัญญากับพาชมประมาณนี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเรา เอ่อจบคลิปไปแค่นี้ครับ เดี๋ยวเรากลับมาพบพ้อกันคลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้บ่าวปัญญาก็สิฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ สำหรับผู้ใดมาชมคลิปขอให้มี สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับพบพ้อกันคลิปหน้าครับผม